อันนี้จุดเช็คอิน ไม่จริง
ธงกำลังสวยฟ้ากำลังสวยเลย ตอนนี้พระเอกมิวสิกเราอยู่บนยอดเขาของโซนแคร่
กำลังดูเลียงผาไต่ไปโซนนอแรด
ซึ่งพี่เขาบอกว่ามาคนเดียวเหงาจัง ตอนนี้ลั่นเขาแล้วเขา <laughs> ตอนนี้เลียงผากำลังเดินไปที่ผากลับใจ ไหวไม่ไหวรู้กันตรงผาเนี้ย
กลับใจคืออะไร
นี่แหละ
ไม่ใช่นอแรดหรอ
ถ้าไปไม่ไหวอ่ะได้กลับตรงนี้แหละ
อ๋อ
อันนี้กำลังจะไปหน่อแรดซึ่งทางบน เดี๋ยวหาแค่หมูกระทะให้ก่อน หมูทะอยู่ไหนเอ่ยอ๋อนี่แค่หมูกระทะ นี่แค่ทองหลาง
ไอ้นั่นที่เห็นอาแค่อะไรนะ ลืมละ
โอ้อันนี้ตัวใหญ่มากเลยพอซูม
อันนี้เป็นล่องเรือของตะหมื่นล่องล่องที่ตะหมื่นอ่า
อุ้ยถ่ายแนวนอนถ่ายแนวนอน
เป็นเป็นล่องเห็นไหมคะ เป็นล่องล่อง
เห็นแล้ว
ที่นายหมื่นเขาล่องล่องไม้ เอาไปทำเรือแล้วค่ะ ก็จะตามล่องนี้ไปเลยค่ะ
เรืออะไรครับ เรือไวกิ้ง
จะน่าจะเป็นเรือพายค่ะ
ว่าไวกิ้ง
ถ้าอยากดูของจริงต้องไปอ่าอุทยานใหญ่นะคะ ทุ่งแสลงหลวง ยังเหลืออยู่ มันบังไง
ผมบังใครไม่มันลงมาแล้วนะแต่ไม่มันบัง ผมบัง ตามสะดวกพี่เลยครับไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เขาจะกังวล
อืม
พอทำให้ผมกังวลอีก ต้องมีสติตลอดเวลา
อืม
หนึ่งหรือลุ้น
หลุน
สีแดง นี่ไง เดี๋ยวผมขอจับหินนะ
ใช่ มีเท้าสองเท้าให้อยู่ตรงนั้น อ่าฮะถูก แล้วก็เหยียบถึง ถึงไหม
เอาก้อนนี้แล้วกัน
ได้ได้ได้
เอาให้มั่น โอเค
แย่
เย้
ยังไงยังไง ตรงนี้อะ
โอเค
อ้าวที่ตรงนี้เหรอ
มองไม่ได้เท้านี้เอาไว้อยู่นี่
อืม
แล้วก็โหนยกเท้านี้ขึ้นมา
เย่
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเย่แรดยัง แรดยัง
ยังยังยัง
ยังไม่แรด ยังไงอันนี้อันนี้เหรอ
เอาปีเลยค่ะวิดีโอ
ว้าวดิ
รอยแตกนะ
ขวาเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โหนตัวขึ้น เอามือเกาะนี่ครับ โอเค แจ๋ว
ผมจะคลานแล้วนะผมเดินไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ใช้แบบคลานไป ได้หยุด stop อย่าทำท่าสะบักสะบอมนะวิดีโอนะ
โอ้โห
นั่นแหละครับวิดีโอ เราจะมีช็อต
ต้องต้องแข็งแรงอย่างเงี้ย
ใช่
นี่
มารอบสองไปเรียนโยคะมาเลยนะ
นี่
นี่แจ๋ว
ยอมไม่ได้ ถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายวิดีโอนี่
เกรงหน้าท้องเต็มที่เลย
แจ๋ว เย่หันหน้ามาเย่ให้หน่อยเย่
ย่า
one two three จัดไปครับ
เสียงฟังเสียงระฆังครับที่นี่เขามาขอพรกัน ก้อนนี้ดังที่สุดนะครับก้อนอื่นก็ไม่ดังนะนี่นี่นี่
อ่า
นี่ดังไหม
อ่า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 
ไม่ดัง อันนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่อุทยานมาเอาแผ่นนี้ออก จะได้ไม่ต้องเคาะกันหนวกหู แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ นอกจากอะไรนะหินมังกรหินเต่าซึ่งดูไม่ค่อยออกนี่หินป้า
อ่าอ่า
มีเงี้ยงทั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่าสวยงามครับ
สวยงามเห็นไหมครับ วิดีโอเห็นเปล่าไม่รู้
เห็นครับ
เนี่ยเหมือนจะตาย เหมือนกว่าเต่าอีก
ไปพอครับ
อันนี้ก็ดังครับไม่ต้องไปแย่งเคาะอันนู้นอันนู้นรู้สึกจะคิวเต็มแล้วมาอันนี้นะครับ
โอเค
อันนี้ยังว่างอยู่ ไป
แต่
พร้อม
one two three ยาละโก้
ตามมาครับ
แจ๋ว วิดีโอนะครับเอาดีๆนะครับ ต้องแสดงความแข็งแกร่งนะครับ ตั้งภาพสองคนอะ
โอเคเลย แต่ power bank ไม่ได้มานะแบตหมดก็จบ